อันดับแรกเราก็เข้าไปโหลดแอปมาก่อนนะครับผม ใน Play Store นะครับ พอโหลดเสร็จเราก็เข้ามาที่ลงทะเบียน ทีนี้ก็ดูครับว่าเรามีสินค้าที่จะส่งต่อวันกี่ชิ้น แล้วก็ใส่เบอร์ของเราไปครับ ใส่เบอร์เสร็จ ก็มากดที่รับรหัส แล้วก็ใส่รหัสที่เขาส่งมาให้ แล้วทีนี้อันถัดไปก็กดส่งรหัสเหมือนกันครับ แล้วก็รอข้อความครับ ถ้ายังไม่มาก็กดมาอีกครั้งครับ กดส่งรหัสอีกครั้ง แล้วก็รอครับผม มาแล้วครับ แล้วก็ใส่เอารหัสที่เขาส่งมา อันล่างสุดครับผม เราก็เอาไปกรอก กรอกเสร็จเบอร์โทรผู้แนะนำจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับผม แล้วทีนี้ก็กดข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับ แล้วก็กดสีเหลืองด้านล่างครับ ทีนี้ก็มาอัปโหลดหน้าบัตรประชาชนทั้งหน้าและหลังครับผม เสร็จก็กดส่งครับ